อ่ะฮ่าได้ robot มาเลย เฮ้ย จะเก็บให้เรียบ หมดเต้งานนี้มีหมดเต้ ไป นี่หนึ่ง kill ประเดิมนะฮะ first blood ไปแล้ว โอ้โหตายอีกคน <laughs> ขอโทษนะน้องนะ <laughs> อือใครไปแล้วต่อไปโอ้โหตายอีกคน รัวๆนะฮะ triple kill ไปแล้วตอนนี้โอ้โห quad kill เลยปะเนี่ยตายแล้วทำไมตายกันรัวๆขนาดนี้เนี่ยบอกแล้วนะฮะอย่าให้หมีอย่าให้หมีมีพลังนะฮะ หมีมีพลังแล้วหมีเดือด นี่มาดินี่ <laughs> โอ้โหเพิ่งเพิ่งโดนอ่าเลือดลดไปแค่หลอดเดียวเองนะเขียวเองอ่ะมาดินี่เป็นไงแชมเปี้ยนแล้ว โอ้ยมาเลยหนุ่มน้อย หัวเขาให้นี่เจอพลังวิชาเออนี่นี่มามาอืมตาย อุ้ย พี่หมีแพ้นะฮะในเวลายังมีสามชีวิต เลยมาลุมฆ่าเหรอ ตบมันเออ นี่นี่เจอวิชากระโดดโอ้โห <laughs> ตอนนี้ สับคีย์บอร์ดรัวมากนะฮะตอนนี้ <laughs> คีย์บอร์ดจะพังแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้กินนี่ Overlord เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เหลืออีกสองตัววะเนี่ยตัวเดียวเหรอตายแน่แกนี่นี่เมื่อกี้ชนะข้าเหรอ <laughs> อุ้ยเจ้าฮู ได้ robot อีกแล้วนะฮะรอบนี้ อะไรทำไมมันเขียวๆรอบนี้เออมันมีคนถือดาบเขียวเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> ตาย <laughs> อือมามาเลยโอ้โหกี่ตัวเนี่ยลุมพี่หมีคนเดียวเนี่ยตายหาแล้วกูมาเลยอุ้ยโดน แหมพลาดท่านะโดน skill นี่มาดิอย่างนี้ขอเอาคืนแต่ว่าตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มาเลยเชื่อโอ้โหเจอวรยุทธ์ของพี่หมีเข้าไปนี่อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้มันกระตุกกระตุกนะฮะเวลาเราจะตายเนี่ยกระตุกทุกทีเลย กระตุกเพราะตายหรือว่าตายแล้วก็ค่อยกระตุกก็ไม่รู้นะ <laughs> เออเสียงใครตายอ่ะโอ้โหตายสองตัวซ้อนเลยเหรอบ้าเอ้ยวิ่งมาทำไมวิ่งวิ่งมาทำไมนี่ <laughs> กลายเป็นต้นไม้นะฮะ <laughs> กลายเป็นปุ๋ยไปเลยมาไอ้หนูอีหนูมาลอย มานี่ ไม่สามารถหยุดได้นะฮะตอนนี้ คิวรัวๆตายอีกคนไหมล่ะมาอีกคนนึงนี่อย่ามายุ่งกับพี่หมีนะฮะ บอกแล้วอย่าให้พี่หมีได้มีพลังนะฮะ จัดไปดิเฮ้ยนี่อ้าว <laughs> ไอตัวนั้นตายแบบงงๆ ยืนงงแล้วก็ตายเลยนะฮะอุ๊ยอันนั้นแน่มียิง skill ใส่ด้วยเหรอนี่ไอ้หนุ่มนอนซะ เอ้า <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย เอ้า มีใหญ่เป็นจักรน้อยอีกแล้ว รอบนี้ robot อีกแล้วนะ อืม มาเลย จะเก็บให้เกลี้ยงนะฮะ หมดตีแน่นอน เฮ้ย อ๋อกระโดดโชว์หน่อยฮะ ต้องโชว์ความเทพหน่อย ขอกระโดดหน่อยเหอะ แม่ อืม นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห พอได้ดาบใหม่มาแล้วความโหดเพิ่มขึ้นนะฮะ ความโหดเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> นี่ นี่แน่ ไม่ต้องมาวนเวียนแถวๆพี่หมีนะฮะ วนเวียนแถวๆนี้ก็ตายอย่างเขียดนะ เออ นี่อย่าเผลอนะฮะ เผลอไม่ได้นะ โอ้โห ขนาดตอนไม่มีพลังก็โหดอยู่แล้วนะ พอมีพลังแล้วโหดไปใหญ่เลย บอกเลยอย่าเผลอ นี่ นี่แน่ <laughs> เออ ตายแล้ว มันเหนื่อยเหมือนกันนะโดนลุมเนี่ย โอ้โห เหมือนเราต้องตีบอลตลอดเวลาเลยอะ <laughs> มันคอยจังหวะบอลไม่ได้เลยนะ ต้องมองบอลตลอดเวลาเลย เออ ห้ามเผลอนะ ถ้าเกิดเป็น robot นี่ห้ามเผลอนะ เออ เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ย โอ้ย โอ้โห นี่ นี่โห เจอตีเก่งว่ะเฮ้ย เจอ อ้าว <laughs> ชมปั๊บพวกตายปุ๊บเลยงงเลยกู เอ้า <laughs> บางครั้งเราก็ตายแบบงงๆนะฮะ นั่น เห็นไหม เอ้า มาเลย ไอ้พวกเวน <laughs> ตายซะ นี่แน่ ลุมฆ่าเหรอ โอ้โห กำจัดสองครั้ง รัวๆนะฮะ ป้าบเขาให้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย skill skill โอ้โห เกือบ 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 ไอ้ skill นี้นี่ อันตรายนะฮะ น่ากลัวนะฮะ เผลอไม่ได้นะ skill นี้ ย้อยลงหัวเลยนะ มาเลยอีหนู นั่น เฮ้ย เจอคนเก่ง อ้าว <laughs> โอ้ย ในตี้นี้มีคนเก่งนะ มีคนเก่ง มีคนเก่ง นี่แน่ มาเลย ดวลแล้ว ดวลคนเก่งหน่อยดิ มาบเขาให้ มาดิ นี่ เอาซับ เฮ้ย เฮ้ย เอา <laughs> ลูกหลง <laughs> โดนลูกหลงแล้วตาย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอ้า คนเก่งเราตายแล้วอ่ะ <laughs> ไหนมีคนเก่งอีกไหม ป้าบเขาให้ ป้าบเขาให้ มาเหลือกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวแล้วนะฮะ ตอนนี้เมื่อกี้นี้จะทับห้านะ ตายเป็นหนึ่งแล้ว อ้าว ตายอีกสอง <laughs> เออ ตายแบบไม่ได้บอกกล่าว เออ โอ้โห เป็นไง เจอ skill พี่หมีเข้าไป หงายท้องเลย เหลืออีกสามตัว นี่วิ่งวนต้นไม้เล่นหน่อยนะฮะ <laughs> เออ ยืนตีเฉยๆมันเบื่อนะฮะ วิ่งบนต้นไม้ตี เดี๋ยว หาจังหวะคิวไอ้นี่ก่อนนั่นไง <laughs> มันจะแวบอะ <laughs> มันแวบแล้วมันก็ตาย <laughs> มาเลย ลูกบอลมาดิ รอนานแล้วเนี่ย นี่แน่ เย้ หมดยัง เอ้า ยังไม่หมดเหลือตัวนึงเหรอ อยู่ไหนวะ เอ้า <laughs>